สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ เราก็จะมาสอนวิธีแก้อาการหัวนมสั้นกันนะคะ อันแรกนะคะ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าหัวนมเรามันปกติหรือเปล่านะคะ ให้เรานะคะเอาไม้บรรทัดนะคะแต่ต้องเล็กกว่านี้หน่อยนะคะ มาวัดฐานของหัวนมนะคะ ถึง ถึงตัวหัวนมนะคะว่ากี่เซน อ่ะอันเนี้ย ศูนย์จุดแปด เซนนะคะ ศูนย์จุดแปด เซนคือมากกว่า ศูนย์จุดเจ็ด เซนขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นปกตินะคะ ถ้าตั้งแต่ ศูนย์จุดเจ็ด ลงมานะคะ ถึง ศูนย์ ศูนย์ เซนนะคะ อันนี้จะเรียกว่าหัวนมสั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีหัวนมเลยนะคะ หัวนมมันแบนๆไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกว่าหัวนมแบนนะคะ แต่ถ้าหัวนมเนี่ยมันบุ๋มเข้าไปนะ บุ๋มเข้าไปข้างในเรียกหัวนมบุ๋มหรือหัวนมบอดนะคะ คราวนี้การที่เรามีหัวนมที่ไม่ปกตินะคะ ก็จะส่งผลให้ลูกนะคะ ดูดนมได้ยากขึ้นนะคะ พอลูกดูดนมได้ยากขึ้นก็จะส่งผลต่อการผลิตน้ำนมด้วยนะคะ โอเค คราวนี้นะคะเราก็มา สอนวิธีจัดการกันนะคะ ให้เรานะคะ จับที่ลานนมนะคะ แล้วดึงลานนมออกนะคะ ค้างไว้สิบวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งนะคะ อ่ะ ด้านซ้ายขวาด้านซ้ายขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค แล้วที่เฉียงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค แล้วที่เฉียงอีกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ให้เรานะคะทำเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบสิบรอบนะคะ สิบรอบเนี่ย ก็แสดงว่าเสร็จและหนึ่งเซตนะคะ ให้เราทำสามเซตนะคะ แล้วก็ทำสามรอบต่อวันด้วยนะคะ แล้วเราก็จะทำอีกข้างหนึ่งด้วยก็ได้นะคะ ถ้าอีกข้างหนึ่งก็มีปัญหาด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าอีกข้างหนึ่งไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะก็จะมาจัดการเรื่องหัวนมสั้นนะคะ ก็คือให้เรานะคะ ดึงหัวนมออกมานะคะ pulling ดึงออกมาทิศตรงๆนะคะ เสร็จแล้วก็หมุนนะคะ rolling pulling and rolling นะคะ pulling and rolling อันนี้นะคะ ให้ทำสามสิบรอบต่อวันนะคะ ระหว่างทำเนี่ยก็จะต้องไม่รู้สึกเจ็บหรือแสบรอบๆหัวนมนะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้หัวนมเราอะยืดยาวขึ้นได้นะคะ อ่ะ เราลองดูนม ลองดูมุมใกล้ๆกันนะคะ เวลาวัดนะคะ จะเป็นอย่างนี้ ให้วัดอย่างนี้นะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ประมาณ ศูนย์จุดแปด เซน โอเค คราวนี้ถ้าเกิดว่าเวลา เวลาที่เราจะยืดลานนมนะคะ ให้เรายืดทิศนี้ ทิศนี้ ทิศนี้ แล้วก็ทิศนี้นะคะ ทำนะคะ อันเนี้ย สลับตำแหน่งกันไปนะคะสิบรอบนะคะ นับเป็นหนึ่งเซต ให้ทำสามเซตนะคะ แล้วก็ทำสามรอบต่อวันนะคะ และอีกอันนึงนะคะก็คือ nipple rolling and pull pulling and rolling นะคะ ก็คือโทษนะคะ ทิศนี้ ให้เราดึงให้หัวนมยืดยาวออกมา แล้วก็ปั่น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  ยืดยาวออกมา แล้วก็ปั่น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  อันนี้นับเป็นหนึ่งครั้ง ยืดยาวออกมาแล้วก็ปั่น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  ปั่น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 อย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะทำสามสิบรอบนะคะ ต่อวันนะคะ ก็จะช่วยให้หัวนมมันยืดยาวออกได้ แล้วก็จะช่วยให้หัวนมมันนิ่มขึ้น ก็สามารถทำก่อนที่เราอ่ะจะให้นมน้องก็ได้นะคะ ก็จะทำให้ น้องเนี่ยก็จะอยากดูดมากขึ้นนะคะ ดูดได้ง่ายมากขึ้นค่ะ